บุญข้าวสากเป็นพิธีกรรมในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ของทุกปีของชาวไทยภาคอีสาน ประเพณีบุญข้าวสากที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต ในเดือนกันยายนนับเป็นเดือนที่สำคัญสำหรับการไหว้และเคารพบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เรามักจะคุ้นหูในวันศาสตร์จีนของชาวไทยเชื้อสายจีนเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันของชาวไทยตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศก็มีประเพณีศาสตร์ไทยเพื่อทำบุญและไหว้บรรพบุรุษไม่ต่างกัน ในแต่ละภูมิภาคของไทยก็จะเรียกการทำบุญวันศาสตร์ไทยแตกต่างกันไปได้แก่ บุญข้าวสากของชาวภาคกลาง บุญสลากพัดของชาวภาคเหนือ บุญชิงเปรตของชาวภาคใต้ บุญข้าวสากของชาวภาคอีสาน แม้จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป แต่จุดประสงค์หลักก็คือ การทำบุญที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ญาติโยมจะนำภัตตาหารและเครื่องปัจจัยไทยทานไปประเคนแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็จะให้พรญาติโยมจะพากันรับพรแล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว เสร็จจากนี้แล้วชาวบ้านยังนำข้าวห่อข้าวสากไปวางไว้ตามบริเวณวัด พร้อมจุดเทียนและบอกกล่าวให้ญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้ว มารับเอาอาหารและผลบุญที่อุทิศให้ นอกจากนี้แล้ว ชาวบ้านจะนำอาหารไปเลี้ยง ตาแหก ณที่นาของตนด้วย เป็นอันเสร็จพิธีทำบุญข้าวสากค่ะ